อะไรวะเนี่ย มาใกล้ๆกัน ตอนเช้าในปี 1996 เก็บอะไรมา 9 ปีต่อมา รีเซ็ตพลังงานที่ห้องครัว มันโยกอย่างเหี้ยอะไรในหน้าเนี่ย ใครวะเหี้ย ต้นไม้หายไปแล้ว แต่มันไม่ใช่ว่ามีเวลาวะ มาทำไม ชิบหายแล้ว เชี่ย เวลา มันเขียนเหรอ อะไรวะ เวลา ชี้เสียงมันทั่วห้องเลย อยากหาปลั๊กไฟ เอ้าอะไรเอ้า เฮ้ยอะไร เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ไอสัตว์ ตัวเหี้ยอะไร จำฉันได้หรือเปล่า ก็ไม่มีอะไรมา มีคน เอ้า โอเค เหี้ย ใคร เชี่ย มีแต่เรื่องมีแต่ราว น้ำไหนเปิด ไม่มีใครโอเคกูนึกว่าจะแบบยืนตุ้งแช่ข้างหลังกู จำฉันได้หรือจำฉันไม่ได้เหรอ มึงคือใครล่ะโอ้โหเต็มบ้านเลยเนี่ย เฮ้ยเชียแล้วอย่า อะไรวะเนี่ยกูเล่นอะไรเนี่ย กูเล่นเกมอะไรเนี่ย แบตเตอรี่ ฉันอนิตะ ใครคืออนิตะไม่รู้จักใครทั้งนั้นเฮีย ไม่ต้องมาคุยกับกู อุ้ยเฮียแม่ง มึงดูไม่ใช่อุ้ย เอาอีกแล้วไอ้เฮีย เฮ้ยเฮีย ไม่ตลก กูไม่ตลก กูไม่ตลก เฮ้ยอ้าวโหมึงเอาอีกแล้ว อะไร อี เฮ้ยเปิดประตูให้ไวเลย โอ้ คุณเป็นใคร จำฉันไม่ได้เหรอ บอกฉันมาว่าคุณเป็นใคร ก็เด็กผู้หญิงที่คุณ ที่โรงเรียนเหรอ อ๋อ 11 year ต้องการอะไรจากฉัน จำฉันไม่ได้เลยเหรอ ไม่ได้เลย ฉันอยากให้คุณสนใจฉัน โอ้โห ไฟ มึงเอาปลั๊กไฟ มาไว้ใกล้น้ำไอ้เหี้ย ปิดทำเหี้ยอะไรเปิดโอ้โหควยเอ้ย ปิดอีกแล้ว ปิดทำไม จำฉันให้ได้ คิดว่าฉันลืมแล้วเหรอ สายไฟกลับมาแล้ว อุ้ย กูไม่ตลก ไอ้เหี้ย อะไรอะ เชี่ยอะไร มีเสียงเดินชิบหายแล้ว ตายกูตายมีเสียงเดิน ตาใครวะ กูไม่ตลก เชี่ย อี จะเข้าไป อย่าไปจับนะ อะไร อุ้ยแม่งเอ้ย ตายซะ อะไร ไม่ดิ กูไม่ยอม ต้องหาอะไรทั้งอย่าง เดอะคิตตัน อะไร อย่าวาร์ป ประตูปิดชิบหายแล้ว ไม่ตลก เกมนี้กูไม่ตลกจริง อะไรของมึง ไอ้มันไฟเดอะคีต้องหากุญแจ โอ้ยเหี้ย อะไร อ๋อมันชี้บอกกู พื้น อี อะไรในมือกูเนี่ย โอ้โหเอาอีกแล้ว เล่นกูตลอด ทำไมคุณถึงสำคัญจังล่ะ ได้เวลาแล้ว อะไรอีก มาไหนเนี่ย ไม่ใช่นูนมันบ่ายป่ะ afternoon 1996 สวัสดี จบไหม ทำตัวแปลกๆนะ เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า ฉันก็ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น แปลกจังเลย โอ้แบตเตอรี่อยู่นี่นะ เอามันไปใส่ให้หน่อยได้ไหม ฉันไม่ได้พูดเล่นนะ ฉันไม่รู้ซ้ำว่านายเป็นใคร หรือฉันมาที่นี่ได้ยังไง เธอนี่แปลกจริงๆเลยวันนี้ ยังไงก็ตามเอาแบตเตอรี่ไปเถอะ ขออ่านหนังสือให้เสร็จก่อนเดี๋ยวค่อยไป แล้วมันไปใส่ที่ไหน ที่ไหนเนี่ยเหรอ จำไม่ได้เหรอว่า โรงรถอยู่ตรงไหน กดดันมาตั้งนานเนี่ยสบายแล้วกู โอ้ยสดใสจริงๆเลย บ้านหลังนี้ เหมือนกับของฉันเลย ก่อนที่จะรีโนเวท มึงใส่อะไรเนี่ย อุ๊ย ใส่ฐานหรือยัง ใช่ ดูสิว่าฉันเจออะไร เป็นของที่แปลกมากๆ นี่มันคิดตันนี่ อย่ามายุ่งกับกู อย่ามายุ่งกับกู เอาอีกแล้วไม่จบ ไม่จบไม่สิ้นจริงๆทำอะไรทำอะไรทีนี้ทำอะไร ให้ไวเลยมีอะไรก็บอกมา ฉันจำอะไรแบบนี้ไม่ได้เลยนะ อุ้ย สัตว์เอ้ย ฉันเป็นใครกัน ไปดับเฉยเลย อุ้ยอย่าดับดิ เฮ้ย ตาสว่างแล้ว ให้กูไปไหนวะไอ้เหี้ย ไม่บอกอีกแล้วกูก็เดินมั่วเลยนะ นกอ่ะ มีนก นกเป็นเหี้ยอะไร ไม่ใช่แล้วแปลกๆแล้วไม่ใช่นกธรรมดา พ่อมึงตาย กูเดินใส่นะ ฮะ I don't understand. This is not my world. ฮะไม่ใช่ world ดิ This is not my อะไรอะ This is not my world ดูสิ เฮ้ยกูอ่านไม่ทันไหลไปแล้ว เรื่องมาเถอะ เอาอีกแล้ว มาเถอะ มาเถอะ มึงนี่หลายรอบแล้วโอ้ตายเอาไม่ตาย เฮ้ยอะไรอ่ะ ไม่ตลก มึงใครเนี่ย โอ้โหกูว่าแล้ว ไอ้เหี้ย กระพริบตาด้วย อุ้ย โอ้ไม่เอาโอ้ อีไปไหนก็ไปเลย เงาใคร มันมีเงาจริงๆนะ เฮ้ย เอาเงาหาย อะไร มือใครอีกแล้วเนี่ย เฮ้ย เอาคริสตัลมาให้ฉัน น่าเกลียดชิบหายตัวเหี้ย เหี้ย อุ้ยไอสัตว์ เฮ้ย เฮ้ย อย่าหันสิ ค้างเดินไม่ได้ เอ้ยฉากโรงเรียนว่ะ อานิตะ ช่วยกูด้วย เปิดได้เฉยเลย โอ้โอเคอยู่นี่ Those beautiful feeling หายไปแล้ว ต้องรดน้ำมันหรือเปล่านะ กูก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่ใช่ละที่นาฬิกาหมุนติ้วๆเนี่ยลูกนิมิตหมุนติ้วติ้วเนี่ย ยังไง ไอ้เหี้ย เล่นมุกนี้อีกละ จำได้หรือเปล่า ไม่อะกูไม่รู้กูไม่เกี่ยว อะ ฉันรักคุณ จำได้หรือเปล่าว่าช็อกโกแลตโปรดอันโปรดของพวกเราคืออะไร มันถูกเรียกว่าอัมเฟน คุณรัก ความรู้สึกของความรักที่สวยงาม ฉันรักคุณ ฉันรักคุณ อัมเฟด มีช็อกโกแลตแบบนี้จริงๆปะแต่มันเป็นชื่อเกมอะอัมเฟด เอ้ยเฮียแม่ง อะไรของมึงเนี่ยมึงเป็นใครวะ ทุกสิ่งทุกอย่างนี่เกิดขึ้นเพราะว่าการทดลองของพวกเรา ของเรางั้นเหรอ ฉันจำไม่ได้เลยนะว่ามีคนช่วยฉันด้วย อย่าไปเชื่อใจอดีตของฉัน จงเชื่อใจตัวฉันในปัจจุบัน เอาฉันกลับมา ฉันไม่เข้าใจอ่ะอ้าวกูไม่เข้าใจเหมือนกัน คุณจะ ไปกับฉันไหม แต่มัน ทำให้ฉันมีความสุข มากๆ ถึงแม้ว่าฉันจะจำ คำตอบของคุณจาก ครั้งก่อนไม่ได้ ครั้งก่อนเหรอ ชิบหายละ ชิบหายแล้วกูซวยละ กูไม่รู้ต้องตอบอะไร เอ้าไปไหนอะ ให้กูไปไหน ฉากจบดีแน่เลย เย้ ตอบ yes ทุกอย่างปกติ โอ้ shit ไม่ปกติแหละ กลัวไหม นี่เป็นเรื่องจริงหรือเปล่า เราได้อยู่ด้วยกันแล้วเหรอ ฉันไม่รู้ ไม่จริง ไม่จริงแล้ว ภาพอย่างนี้ไม่จริง เฮ้ย ฉากตัวที่สอง เอาเลย ฉากตัวที่สอง no ไม่อะ ไอ้เหี้ย มึงตัวอะไรเนี่ย เอ้า เดี๋ยวไปแล้ว โอ้โห กูไม่ชอบตัวนี้เลย หลายทีแล้วมึงอะ กูขอเตะสักทีเถอะ เจ้าริบบอนพวกนี้ นี่คือโลกที่คุณเคยผ่าน เคยเจอ แต่มีบางอย่างที่เปลี่ยนไป อุ้ย เฮ้ย อ้าว ไม่จบด้วย ยาวเลยมึง ทีนี้ เอามันมาหรือเปล่า ใช่ อยู่นี่ไง อยู่ อะไร อะไรอยู่นี่ มึงเอาอะไรมา 1996 กลับมาอีกแล้ว พร้อมแล้ว กำลังจะเปิดมัน โอเค โอ้ย มึงใครอีกแล้ว เอาหาย เจ๊ เจ๊กูหายไปแล้วเปิดเปิดเปิด กลับไปได้ไหมไปช่วย เปิดมันกลับมา ระเบิดไปเลยตายห่าจบไม่ต้องเล่น โอ้อันนี้คือ experiment เหรอ มันเกมดีมากอะ ถึงมันจะเล่นแค่42นาทีอะ แต่แบบ มันทำกว่าดีกว่าไอ้อันนั้นอีกอะอยากจะเชื่อกูเล่นเกมดีในราคาไม่ถึง10ในราคาไม่ถึง20บาทกูได้เกมที่ดีขนาดนี้